สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในรายวิชาศิลปะนะคะ ระดับชั้นป หนึ่ง เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ นั่นก็คือเรื่องฝนสีไม้ให้สนุกนะคะ สีไม้นะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดินสอสีนะคะ มีลักษณะเป็นแท่งเหมือนดินสอนะคะ มีหลายสีสวยงามน่าใช้ วิธีการใช้ก็ใช้เหมือนกับเวลาเราเขียนดินสอเลยนะคะ จับก็จับเหมือนวิธีการที่เราเขียนดินสอเหมือนกันนะคะ นักเรียน สามารถนำมาวาดเส้นเป็นภาพต่างๆได้ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ และยังสามารถนำสีไม้มาระบายตกแต่งให้ภาพสวยงาม อ่ะ นักเรียนดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพตัวอย่างนะคะ โดยการใช้สีไม้นะคะ มาวาดรูปเป็นรูปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปดอกไม้ รูปผลไม้ รูปสัตว์ รูปสิ่งมีชีวิต รูปสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ รูปสิ่งของ รูปต้นไม้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำสีไม้มาวาดแค่เฉพาะเส้นนะคะ วาดโดยที่ไม่ต้องใช้ดินสอนะคะ ใช้สีไม้วาดไปเลยนะคะ นักเรียน อันนี้คือภาพตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการ และเทคนิคการใช้สีไม้นะคะ วิธีการที่หนึ่ง การระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี การจับสีไม้ระบายสีให้จับเหมือนการจับดินสอเขียนหนังสือนะคะ โดยที่สันมือนะคะ สันมือคือบริเวณตรงนี้นะคะ นักเรียน สันมือคือบริเวณตรงนี้นะคะ จะแตะที่กระดาษแบบเบาๆนะคะแล้วกดสันมือไว้ แล้วก็ใส่ข้อมือไปมานะคะ ข้อมือคือบริเวณตรงนี้นะคะ ทำให้การที่เราจะฝนสีไม้เนี่ยจะคล่องนะคะ การวาดและระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสีจะเริ่มจากการวาดภาพที่ต้องการด้วยดินสอก่อนนะคะ หรือใช้สีเมจิกสีดำหรือพู่กันก่อนก็ได้นะคะ แล้วระบายสีไม้ที่หลังนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะการระบายสีไม้ในภาพที่วาดด้วยเส้นสีดำจะช่วยให้รูปร่างชัดเจนนะคะ หากไม่ใช้สีดำก็ลองใช้สีอื่นได้นะคะ แต่ควรจะเป็นสีที่เข้มๆและมีน้ำหนักเหมือนภาพตัวอย่างนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพแอปเปิลนะคะ ใช้นะคะ สีไม้สีดำนะคะ วาดเส้นนะคะ เป็นรูปแอปเปิลนะคะ แบบนี้ภาพตัวอย่างนะคะพอใช้สีดำวาดเส้นเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใช้สีไม้นะคะ ระบายสีแอปเปิล ตามภาพตัวอย่างภาพนี้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นรูปดอกไม้นะคะ ก็ใช้สีดำวาดลายเส้น แล้วเราก็ใช้สีไม้นะคะ ระบายให้สวยงามแบบนี้ หรือ รูปรถยนต์นะคะ ก็ใช้สีไม้สีดำนะคะ วาดลายเส้นนะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ ออกมาเป็นภาพนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ นักเรียน นั่นก็คือเราระบายสีนะคะ ด้วยสีไม้เนี่ยจนหมดทั้งภาพแล้ว แล้วเราใช้สีดำเนี่ยมาตัดเส้นที่หลังนะคะ ภาพก็จะดูโดดเด่นสวยงามเหมือนภาพตัวอย่างรูปดอกไม้ตรงนี้นะคะ คุณครูสีน้ำใช้วิธีการระบายสีจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วถึงเอาสีสีดำนะคะ มาตัดเส้นทับที่หลังนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่หนึ่งนะคะ เป็นวิธีการระบายแบบเส้นบังคับสีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานลงสมุดวาดภาพนะคะ จะเป็นรูปอะไรนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดวาดภาพ ดินสอยางลบ แล้วก็สีไม้ขึ้นมารอเลยค่ะ